นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอความสุขความเจริญในการปฏิบัติธรรม จงมีแด่ท่านพระโยคาวจรและโยคีผู้เข้าปฏิบัติธรรมทุกๆท่าน ขออนุโมทนาในบุญกุศลที่พระคุณเจ้าและญาติโยมทั้งหลายได้เพียรบำเพ็ญมา ตั้งแต่วันแรกจนกระทั่งถึงวันนี้ทุกๆท่าน เอามือวางนั่งตามสบาย การประพฤติปฏิบัติ ก็เหลืออีกวันเดียว เป็นวันสุดท้าย คืนสุดท้ายของการประพฤติปฏิบัติ วันสุดท้ายคืนสุดท้าย เราต้องระวัง ความ เรียกว่าความฟุ้งซ่าน ความคิด คิดไปในอดีตกับคิดไปในอนาคต บางคนก็คิดทบทวนว่าตั้งแต่วันมาแล้วเนี่ย ปฏิบัติเป็นยังไงบ้าง ยังไม่ต้องสรุปผล ของการประพฤติปฏิบัติ อีกกลุ่มหนึ่งก็คิดไปในอนาคต ต่อจากนี้ไปจะไปปฏิบัติธรรมที่ไหนต่อ ปีใหม่นี้จะไปตรงไหนดี อันนี้ก็เป็นอนาคตให้เราระมัดระวัง ห้ามไม่ได้นะความคิด แต่ว่าให้เรากำหนด กำหนดเมื่อไหร่ ความคิดที่เป็นอยู่ก็ เป็นกุศลทันที ที่หลวงพ่อเทศให้พวกเราฟังวันที่สองนะ กุศลเป็นเหตุอกุศลเป็นเหตุให้กุศลเกิด อกุศลก็หมายความว่านิวรณ์ ในข้อที่ว่าอุทธัจจะกุกุจจะนิวรณ์ ความฟุ้งซ่าน ความฟุ้งซ่านเป็นนิวรณ์เป็นอกุศลก็จริง แต่เมื่อพวกเราตั้งสติกำหนด อกุศลก็เป็นกุศลทันที อันนี้อย่าไปลืมเนาะ อย่างอื่นก็คล้ายกันในหมวดของนิวรณ์ ความง่วงเหงาเหานอนก็ดี ความอาฆาตพยาบาทก็ดี กามฉันทนิวรณ์ ความติดใจพอใจชอบใจ ในกามคุณทั้งห้าก็ดี ถ้าเรากำหนด เขาก็จะแปรสภาพเป็นกุศล สติก็ตั้งขึ้น สมาธิก็เกิดขึ้น ปัญญาตัวรู้ลักษณะก็จะตามมา อันนี้ให้เราระมัดระวังนะ แล้วอีกไม่กี่วัน ก็จะถึงวันปีใหม่ ก่อนจะถึงปีใหม่มันก็ปีวันสิ้นปีเก่า พวกเราเป็นผู้ที่โชคดี อยู่รอดมาครบหนึ่งปีพอดี บางท่านดูย้อนไปดูชีวิตของตัวเอง อยู่สุขสบาย ไม่ป่วยไม่ไข้ ไม่เคยเข้าโรงพยาบาล ก็มี แต่บางท่านบางคนก็เข้าโรงพยาบาลหลายรอบ แต่ก็รอดมาได้ ดังนั้นวันสิ้นปีเก่า สิ่งที่เราควรจะระลึกถึง ก็คือทบทวนชีวิตของเรา ทบทวนด้านที่ดีแล้วก็ด้านที่ไม่ดี อย่างเคยบอกโยม เวลาสมาทานศีลตอนเช้า กลับมาตอนเย็นก่อนที่จะนอนก็ต้องทบทวนศีล พร้อมกับระลึกถึงบุญกุศลที่เราทำ แต่ละวันแต่ละวันนะ เอาใหญ่ๆก่อนก็ได้ ทานศีลภาวนา วันที่ผ่านมา ตั้งแต่เช้าถึงเย็น เราได้มีการให้ทานไหม ได้มีการรักษาศีลบริบูรณ์ไหม ได้มีการเจริญภาวนาไหม เหมือนคนไปค้าขายเนาะ กลับมาบ้านเมื่อไหร่ก็นั่งนับของ ของเหลือเท่าไหร่ ได้เงินเท่าไหร่ ทำอย่างนี้ทุกๆวัน เราก็จะเป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิต แต่ถ้าเราลืมทำไป ก็คือวันสิ้นปี ดูเหตุการณ์ใหญ่ๆที่เกิดขึ้นในชีวิต ความผิดพลั้งใหญ่ๆที่เกิดขึ้นในชีวิต ด้านศีลก็ดี ด้านจาคะการเสียสละทานก็ดี ด้านภาวนาก็ดี มีอะไรที่ทำให้เราดีใจสุดๆได้ทำบุญใหญ่เนาะ มีไหมให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา ไปเข้ากรรมฐานมากี่ที่ ปีที่ผ่านไป ไปนอนวัด ไปทอดกฐิน ทอดผ้าป่า ทำบุญอะไรใหญ่ๆที่เราประทับใจ มีไหม แล้วก็ตรงกันข้าม อะไรที่เราทำแล้วยังฝังใจอยู่ เป็นความผิดพลาดเป็นความเสียใจ อันนี้เราทบทวนเพื่อจะ ไม่ทำอย่างนั้นต่อไปอีกในสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็ตรงกันข้ามสิ่งไหนที่ดี เราก็ควรจะทำสิ่งนั้นให้มากขึ้น อันนี้คือการทบทวนชีวิตนะเป็นสิ่งที่จำเป็น เราใช้ชีวิตโดยไม่ดูไม่เหลียวไปข้างหลัง จะว่าดีมันก็ดีแต่ว่าอย่าลืมว่า คนที่คอยตามจดตามโน้ต นะบุญและบาปของเราไม่ใช่ใครอื่น ก็คือจิตของเรานั่นเอง ทำดีไม่ว่าที่ลับที่แจ้งจิตเราก็จดไว้ ถึงคนอื่นไม่เห็นเราก็รู้ ทำไม่ดีก็เช่นเดียวกันนะ จิตก็จะจำจด ในสิ่งที่ไม่ดี บางครั้งเราไม่สามารถที่จะลบไปจากใจได้ ก็มีวิธีเดียวก็คือให้เป็นบทเรียน อย่าไปทำอย่างนั้นอีก อันนี้คือการทบทวนตัวเองนะก่อนที่จะสิ้นปี เขียนไว้นะ ไล่ลงมา ทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีเป็นไว้สองด้านด้านซ้ายด้านขวาสิ่งที่ดี ด้านซ้ายสิ่งไม่ดีแล้วก็อีกช่องหนึ่งก็คือว่า ปีใหม่เราจะ เปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างไรบ้าง นะให้ทานจะเพิ่มขึ้นตรงไหน รักษาศีลจะเพิ่มขึ้นตรงไหน นั่งสมาธิจะเพิ่มขึ้นเวลาใด แล้ว ความไม่ดีความประพฤติที่ไม่ดี เราจะละ หรือว่าจะลด หรือว่าจะเลิก นี้ก็ให้เรา อธิษฐานจิตในวันปีใหม่ เป็นคนใหม่ขึ้นมา ถ้าเราทำอย่างนี้ ปีเก่าปีใหม่ก็จะมีคุณค่า ไม่ใช่ฉลองกันเย้ยวเย้ยวแล้วก็จบ แต่ไม่มีอะไรเปลี่ยนในชีวิตของตัวเอง ดังนั้นเราต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง ถ้าเปลี่ยนแปลงได้แต่ละปีแต่ละปีนะ ชีวิตของเราก็จะเป็นชีวิตที่สมบูรณ์ขึ้น ไม่ใช่อาศัยความสนุกของวันหยุดปีใหม่อย่างเดียว แต่ว่าเราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา ทำให้มันดีขึ้น ให้มันเจริญขึ้น พร้อมกันนั้นก็ละสิ่งที่ไม่ดี วันปีใหม่ก็อธิษฐานจะทำสิ่งที่ดีอะไรบ้าง แล้วก็คอยติดตามดูผลงานของตัวเอง คอยสอบทานคอยตรวจสอบอยู่ทุกวัน อย่างที่บอกว่าแต่ละวันเนี่ย ก่อนนอน ให้เราระลึกทบทวนดูสิ่งที่เราตั้งใจที่จะทำ หรือว่าตั้งใจที่จะละ มันละได้ไหมมันทำได้ไหม ถ้าเราติดตามตรวจสอบอยู่เสมอ ผลงานมันก็จะดี ออกมา เป็นที่พอใจ ส่วนเราจะต้องมี การบันทึก บันทึกความจำในทั้งสิ่งที่ ที่เราจะทำ แล้วก็ได้ทำแต่ละวันแต่ละวัน ความผิดพลาดก็บันทึกได้ เป็นสติเตือนใจ แล้วให้สำรวจดูว่าที่ผิดพลาดเพราะอะไร ขาดสติ หรือว่า จิตใจอ่อนไป บางอย่างเรารู้ว่าไม่ควรทำไม่ควรพูด แต่เราก็ทำก็พูด บางทีก็เพราะความโกรธ บางคราวก็เพราะว่าสติตามไม่ทัน เพื่อรู้ตัวก็พูดไปแล้วทำไปแล้ว แต่ถ้าเรายังมีความรู้ตัวอยู่เนี่ยท่านยังถือว่าสามารถที่จะ ปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นได้ อันนั้นเราก็ลอง ลองใช้วิธีการอย่างนี้ ในวันที่จะสิ้นปีเก่าแล้วก็ขึ้นปีใหม่ ในขณะเดียวกัน การประพฤติปฏิบัติครั้งนี้ ไม่ว่าพระหรือว่าโยม เราก็จะต้องต่อยอด การต่อยอดนั้น อาจารย์เคยพูดอยู่เสมอสำหรับโยคีเก่า นั่นก็คือการบ้านที่เราควรจะทำ อย่างพระคุณเจ้า ก่อนที่เรามาปฏิบัติธรรม อาจจะไม่ได้ตั้งใจ ที่จะทำในเรื่องของวิปัสสนา ปีหนึ่งก็มาทีหนึ่ง หรือว่ากี่เดือนก็ไปตามข้อต่างๆเมื่อเราได้มาเรียนรู้วิธีการแล้วเนี่ย ช่วงที่ดีที่สุดของเราก็คือตื่นเช้า ถ้าทุกรูปฝึกการตื่นตีสี่ เราก็จะมีเวลาอย่างน้อยก็สองชั่วโมงก่อนที่เราจะบิณฑบาต สังเกตดูตอนที่ผมปฏิบัติธรรมใหม่ๆ ก็จะได้เวลาตรงนี้เพิ่ม เดินกับนั่งโดยประมาณ ก็ทำเอง ถ้ามีห้องก็ทำที่ห้อง เดินแล้วก็นั่ง นั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แผ่เมตตาที่ส่วนกุศล หกโมงก็สะพายบาตรไปโปรดญาติโยมทำกิจวัตร บางวัดเขามีสวดมนต์เราก็ตัดเวลาลงไป เดินเท่าไหร่นั่งเท่าไหร่ให้เท่ากัน กราบสติปัฏฐานแล้วก็ทำตรงนี้เราก็จะได้ และตรงอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนก่อนนอน ก่อนนอน ถ้าไม่ได้จริงๆก็ กราบสติปัฏฐานที่เคยบอก กราบสติปัฏฐานก่อนนอนห้าครั้ง ครั้งที่หนึ่งกราบพระพุทธเราเป็นกันอยู่แล้ว ครั้งที่สองกราบพระธรรม ครั้งที่สามกราบพระสงฆ์ ครั้งที่สี่นี่กราบคุณพ่อคุณแม่ ครั้งที่ห้ากราบครูบาอาจารย์ ครบแล้วก็นอน นอนก็นอนกรรมฐานอีก อันนี้เราก็จะเปลี่ยนชีวิตของเราไปเลย จากที่เราพอนอนพอตื่นเช้ามาก็ตื่นสาย นะบางทีตื่นมาล้างหน้าสะพายบาตรก็ไปโปรดญาติโยม นะบางวัดก็ดีหน่อยสวดมนต์ก่อนแล้วไปโปรดญาติโยม ถ้าเรายึดตรงนี้เป็นกิจ แล้วเราก็จะเพิ่มความดีทำหน้าที่ของเราได้เพิ่มขึ้น ในเรื่องของปัญญา เราเป็นพระเริ่มจากศีลสมาธิแล้วก็ปัญญา แต่โยมในเรื่องจากทานศีลภาวนา เริ่มจากการให้ทาน อันนี้ก็ฝากไว้สำหรับพระคุณเจ้านะนอกนั้นในชีวิตประจำวันของเราเวลากระทบกับอารมณ์ ที่เราฝึกตรงนี้นะ การเห็นการได้ยินการได้กลิ่นการลิ้มรสการถูกต้องสัมผัส เราจะต้องเจออยู่ตลอดเวลา ถ้าเจอแล้วเห็นก็เห็นหนอได้ยินก็ได้ยินหนอ ถ้าจบลงแค่เห็นจบลงแค่ได้ยิน ก็ไม่เป็นปัญหา แต่ถ้าเกิดความชอบใจก็ชอบหนอไม่ชอบก็ไม่ชอบหนอ ญาติโยมก็เช่นเดียวกัน ญาติโยมตื่นเช้าอาจจะไม่ไหวตื่นเช้าจะต้องไปทำงาน ก็เอาตอนเย็นนั่นแหละก่อนนอน กราบสติปัฏฐานห้าครั้งแล้วก็นอนกรรมฐาน จนกระทั่งหลับไป ในชีวิตประจำวันก็ทำเท่าที่ทำได้ แล้วก็หาโอกาสเสริม เสริมในเรื่องของการฟังธรรม การฟังทำให้เกิดปัญญา การทำกรรมให้เกิดมีสติ การฟังให้ทำให้เรา ได้คิด แล้วก็การฟังก็เป็นบุญอีกที่บอกว่าธรรมสวนาใหม่ บุญที่สำเร็จด้วยการฟังธรรม ฟังธรรมอย่างน้อยที่สุด วันพระ ไปวัดไม่ได้ก็ฟังที่บ้าน เรา แบ่งเวลาให้กับสิ่งเรื่องเริง เครื่องบันเทิงข่าวสารต่างๆวันๆไม่รู้กี่ชั่วโมง ดังนั้นเราต้องแบ่งเวลาให้กับจิตใจของเรา ที่เป็นส่วนของกุศลมากขึ้น ในปีใหม่ที่จะถึงนี้ แล้วเราก็จะได้อะไรสะสม พอถึงเวลาจะตายก็คงจะไม่เสียดายเท่าไหร่ พอเราได้ใช้ชีวิตที่เกิดมาเป็นมนุษย์นี้ พัฒนาจิตของตัวเอง การฟังธรรมก็เป็นการพัฒนาจิต ทำให้เราเกิดปัญญาเกิดความรู้ความเข้าใจ แล้วก็หน้าที่นะ หน้าที่ของเรา หน้าที่ของความเป็นลูก อันนี้ก็อยากจะให้ทำหน้าที่ตรงนี้ไม่ใช่เฉพาะ แต่ พ่อแม่ที่มีชีวิตอยู่ พ่อแม่ที่ตายไปแล้วท่านก็รอเราเหมือนกันมั้ง ไม่ใช่ตีปีละหนึ่งครั้งนะทำบุญนะ ทำบุญเมื่อไหร่ก็อุทิศส่วนกุศลเมื่อนั้น ภาวนาเสร็จก็อุทิศบุญกุศลได้ อยู่ที่บ้านเนาะ อยู่ที่นี่อย่าเพิ่งทำนะเพราะว่าไม่ให้อุทิศเพราะว่ามันจะขาดการกำหนดที่ติดต่อต่อเนื่อง นะก็ยังไม่ให้ทำแต่ว่าอยู่ที่บ้านเรา ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาฟังธรรม และน้อมอุทิศกุศลให้กับคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายทุกครั้ง ทำเมื่อไหร่แล้วก็ได้บุญเพิ่มขึ้นจากจุดนั้น อันนี้ก็ฝากไว้เนาะ เข้าสู่เรื่องการปฏิบัติ การปฏิบัติธรรมถึงช่วงนี้ก็ถือว่าต่างคนต่างปฏิบัติได้ตามกำลังของแต่ละบุคคล ฉะนั้นช่วงที่เหลือนี้ลองไปดู นะความละเอียดของการกำหนด อย่างการเดินถามวันนี้นะ การเก็บมือก่อนที่จะเดิน นะหลายท่านต้นจิตหายไป หลายท่านความรู้สึกในอาการของธาตุที่หลวงพ่อเทศเมื่อคืนก็ไม่ค่อยรู้ เพราะว่าเร็วเกินไป ยกมือขึ้นมาเก็บไว้ที่หน้าท้องนะ อยากเก็บหนอ หรือว่าอยากยกหนอก็ได้ ยกหนอ ยกหนอมาหนอ มือถูกหน้าท้องถูกหนอรู้สึกยังไงบ้าง นะเย็นก็เย็นหนอแข็งก็แข็งหนอแล้วแต่อาการ เวลาเก็บมือปล่อยมือ ตอนนั่งสมาธิก็เช่นเดียวกัน หลายท่านก็ยังไม่ได้ใส่ต้นจิต หลับตาหลับหนอ จะเก็บมือมาวางหน้าตักก็ยังไม่มีต้นจิต พรุ่งนี้วันสุดท้ายนะ ลองใส่เข้าไป ใส่ต้นจิตก็จะทำให้จิตมันแนบกับอาการได้มากขึ้น เวลาคลายสมาธิก็เช่นเดียวกัน คลายยังไม่ได้ใส่ต้นจิตก็เพิ่มต้นจิตตรงนั้นเข้าไป นอกนั้นก็เป็นเรื่องที่ครูบาอาจารย์แต่ละรูปได้แนะนำไว้ ถ้าเรายังไม่ทำพรุ่งนี้วันสุดท้ายโยม ไม่มีอีกแล้วนะ ต่อไปพอปิดคอร์ส มันทำไม่ได้ มาอยู่ที่นี่สิบวัน ทำไม่หมด ศาลาหนึ่งบอกให้ทำอย่างนี้ศาลาสองเพิ่มให้อีกมาศาลาสามหนักกว่าเก่าอีก อย่าเป็นดินพอกหางหมูเข้าใจไหมดินพอกหางหมูเก็บไว้เก็บไว้ แล้วไม่ได้ทำ ฉะนั้นพรุ่งนี้วันสุดท้ายก็ให้ทำให้เต็มที่ ลองสำรวจดูที่ว่าอาจารย์ท่านให้ทำอย่างนี้เป็นยังไง เราทำหรือยัง อย่างในห้องน้ำก็ดีการกำหนดแบบละเอียดก็ดี เราจะได้หาประสบการณ์ พอออกจากที่นี่ไปแล้วเราก็ไม่มีโอกาสที่จะทำนะ แล้วก็โอกาสที่จะกลับมาอีกครั้งอย่าไปคิดไกลถึงขนาดนั้น เพราะว่าชีวิตมันไม่แน่เนาะ มันไม่รู้ว่าจะอยู่ได้กี่วันกี่คืน ฉะนั้นถือปัจจุบันนี้วันนี้คืนนี้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุด อันนี้ก็ให้สติฝากไว้ สำหรับธรรมบรรยายในวันนี้อาจารย์จะยกเอาธรรมบรรยายของอาจารย์ณรงค์กันตะสีโร ซึ่งพวกเราก็ รู้กันดี เพราะว่าไปสอบถามท่านอยู่สม่ำเสมอ สมัยก่อนท่านก็บรรยายไว้ หลายหลายหลายม้วนที่เก็บไว้ ม้วนนี้ก็จะเป็นประโยชน์ท่านก็จะ เน้นในเรื่องความละเอียด ฉะนั้นฟังแล้วให้เราไปสังเกตดูว่าอะไรที่เรา ดูแล้วสังเกตแล้วมันเบาไป มันไม่ชัดไม่ใส่ใจเท่าที่ควรอาจารย์ท่านก็จะเน้น ฉะนั้นอาจารย์ก็จะให้พวกเราได้ฟังหลังจากที่อาจารย์จบตรงนี้ไป เป็นเทศนา ในปิดท้ายในคืนนี้ อย่างอื่นก็คงไม่มีอะไรนะก็เพียงแต่ว่าทำให้ติดต่อต่อเนื่อง นะญาติโยมทั้งหลายเหมือนกับ นะผลไม้ที่บ่มมาตั้งแต่วันแรก นะมันใกล้จะสุกแล้วต้องคิดอย่างนั้นนะ ฉะนั้นอย่าไปท้ออย่าไปถอยอย่าไปปล่อย อย่าไปคิดว่าโอ้ยสิบวันเจ็ดวันแปดวันมาแล้วเก้าวันมาแล้วไม่เห็นมีอะไร อีกวันเดียวไม่ต้องไปทำอะไรมันมากปล่อยปล่อยไปงั้นเองนะมันคงไม่ได้อะไรนะ เหมือนผลไม้กำลังจะสุกนะ ถ้าเรามัวไปเปิดดูไปปล่อยมันมันก็ไม่สุกสักที เหมือนต้มน้ำกำลังจะสุกเราไปถอดปลั๊กออก ตอนนี้ให้เรามีความมั่นใจว่าเราเก็บมาตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้นะ ศีลเขาเรียกว่าอินทรีย์ห้าเนาะศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา แต่ละหนอแต่ละหนอที่เราสะสมนะนะที่หลวงพ่อบอกว่าแต่ละหนอน่ะ เป็นการสะสม เหมือนพิมพ์ดีด ดีดแต่ละตัวแต่ละตัวนะพรุ่งนี้ไม่แน่นะบางทีมันอาจจะมารวมกันเป็นประโยค เป็นความหมายก็ได้ นะดังนั้นอย่าไปปล่อยนะต้องให้สม่ำเสมอเหมือนเดิม ตื่นเช้าเหมือนเดิมกำหนดละเอียดเหมือนเดิม เผลอไปลืมไปทำใหม่เหมือนเดิม นะบางคนก็มาได้วันท้ายๆอ่ะ เพราะว่ามันสะสมเต็มที่บุญบารมีนี่เขาไม่ให้ดูถูก หลวงพ่ออาสภาเคยบอกว่าใครที่เข้ามาปฏิบัติธรรมเนี่ยมีของเก่ามาด้วยทั้งนั้นเลย แต่จะมากจะน้อยเมื่อมีของเก่ามาเนี่ย เราต้องพัฒนาของเก่าให้มากขึ้นให้ดีขึ้น อย่าไปคิดว่าโอ้ยบุญฉันหมดแล้วบุญฉันไม่มี ทำไม่ได้เหมือนคนอื่นอย่าไปคิดอย่างนั้นนะ คำว่าได้ในที่นี้ก็คือได้เจริญได้ปฏิบัติ ทุกครั้งที่เรากำหนดมันไม่หนีไปไหนหรอกมันเป็นกำปั้นทุบดินเลย ทุบเมื่อไหร่ก็ถูกดินเมื่อนั้น กำหนดเมื่อไหร่ก็ได้บุญได้กุศลได้สติได้สมาธิ แต่มันมีพลังแตกต่างกันแค่นั้นเองนะ กำลังของการกำหนด ดังนั้นวันสุดท้ายนี้ก็คือความต่อเนื่องเนาะ ตั้งแต่ตื่นนอนมาก็เริ่มกำหนด มันจะได้บ้างหลุดบ้างแต่ไม่ทิ้งความเพียรที่จะกำหนด อันนี้ก็ฝากไว้นะ ดังนั้นในที่สุดแห่งการบรรยายธรรมในวันนี้ ก็ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศลที่พระโยคาวจรและโยคีทั้งหลายได้เพียรบำเพ็ญมา จงเป็นปัจจัยส่งเสริมให้การปฏิบัติธรรมของทุกๆท่าน มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป คิดและปรารถนาสิ่งใดที่ชอบประกอบได้ทำแล้ว ก็ขอให้ความปรารถนานั้นสมดังที่ต้องการทุกประการเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ